เท่ากับว่า วันเดียวเข้าสี่รังนะครับ วันนี้วันที่สิบ สิบ อ่าสิบเก้าพฤษภาคมนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Tum HoneyBee Channel นะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Tum HoneyBee Channel อีก อี พี นึงนะครับ จาก อี พี ที่ห้าสิบสี่ที่ผ่านมาที่ตั้มมาถ่าย อ่ารังผึ้งอ่าวันเดียวเข้าสามรังนะครับ พอตกเย็นครับตั้มมา ดูสวนอีกครั้งหนึ่งมาดูรังผึ้งครับ ก็มาพบว่ารังผึ้งรังนี้ เข้าอีกรังหนึ่งครับ เท่ากับว่า วันเดียวเข้าสี่รังนะครับ วันนี้วันที่สิบ สิบ อ่าสิบเก้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้มคิดว่าตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วผึ้งเขาน่าจะย้ายรังอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าในผึ้งในผึ้งโพรงธรรมชาตินั้นธรรมชาตินั้น เวลาฝนตกแล้ว น้ำอาจจะเข้ารังของเขาแล้วเขาก็หาที่อยู่ใหม่นะครับ นี่อันนี้ตั้มคิดไปเองนะครับตั้มไม่แน่ใจว่าใช่ไหมถ้าเพื่อนๆมีความรู้ก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับว่าที่ตั้มคิดไปนั้นมันใช่ไหม ตอนนี้ ที่เท่าที่ตั้มสังเกตครับผึ้งย้ายรังมาติดๆกันเลยนะครับ จากที่ตั้มมาดูเมื่อเช้านี้เข้าไปสามรัง แล้วตกเย็นตั้มมาดูอีกครั้งหนึ่งเข้าอีกรังหนึ่งครับ เป็นสี่รังนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้เขาเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ เพื่อนๆถามว่ารังไม้ ทาสีดำ อ่าผึ้งจะเข้าเหรอครับอันนี้เป็นหลักฐานนะครับเขาเข้าเรียบร้อยแล้วฝาก็เป็นสีดำนะครับ ก็กำลังเพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับเพราะเมื่อเช้าพอเมื่อช่วงบ่ายตั้มมานั้น ประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงครับที่ตั้มมานั้นอะรังนี้ยังไม่เข้านะครับ แต่ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ตั้มเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งรังนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ ก็จากที่ตั้มคุยไปเมื่อกี้ก็คือช่วงหน้าฝนเนี้ยเขาอาจจะย้ายรังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารังในธรรมชาติของเขานั้น น้ำเข้านะครับ ก็เขาก็หาที่อยู่ใหม่ ดังนั้นก็ ตั้งตั้งรังเตรียมไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็เรียนรู้ที่จะเลี้ยงผึ้งโพรงไทยหรือผึ้งโพรงป่าเนี่ยครับ ก็หารังตั้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทาเสน่ห์เสน่ห์ล่อผึ้งนะครับให้เขาเข้ามาหรือไข่ผึ้งโพรงนะครับไข่ผึ้งที่ใช้ทาล่อผึ้งโพรงนะครับต้องใช้ไข่ ผึ้งที่เป็นของผึ้งโพรงเท่านั้นนะครับเราจะเอาไข่ผึ้งของผึ้งหลวงมาทาไม่ได้นะผึ้งมิ้มก็เช่นกันครับมันล่อผึ้งผึ้งโพรงไม่ได้นะครับมันคนละกลิ่นกันครับ โอเคนะครับก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่แชร์เพื่อนๆได้รู้ว่าผึ้งรังนี้เข้ามาใหม่อีกแล้ว นะครับ ก็เป็นความรู้แชร์กัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ที่ติดตามตามมาโดยตลอดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะ ลองเลี้ยงผึ้งโพรงผึ้งโพรงป่านะครับตั้มยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็เราแชร์ความรู้กันให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงไทยเพื่ออนุรักษ์ผึ้งไว้ตลอดนะครับให้เขาอยู่คู่กับเราไปตลอด นะครับเพื่อเป็นวัฏจักรอาหารห่วงโซ่อาหารที่ผสมเกสรดอกไม้ที่ทำให้เรามีอาหารกินตลอดไปนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Tum HoneyBee Channel นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ